ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็จะมาเล่น Identity V กันนะจ๊ะเออ ถามแปลกเนาะวันนี้เราจะเล่นก็คือวันนี้เราก็จะมารีวิว skin Persona ไฟว์กองหน้าที่เป็นชุดนักเรียนนะคะ เพราะว่าคลิปรีวิว skin ที่ปลุกไปก็รีวิวไปแล้วนะจ๊ะเออเดี๋ยวเรามารีวิว skin ที่ยังไม่ปลุกกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน Oh my gosh คลิกเลย Clever Pay Game com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ มาค่ะกับ map ไชน่าทาวน์กับกองหน้าที่ยังไม่ปลุกนะจ๊ะเออคลิปที่ปลุก skin ไปแล้วใครที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ สามารถย้อนไปดูได้นะประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วที่รีวิวไปเอออันนี้เราก็จะมารีวิวแบบไม่ปลุกกันนะจ๊ะเข้า map ไปดูกันเลยดีกว่า
ไปตอแหลกันค่ะ
มาแล้วนะจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะแล้วก็เกิดอยู่ที่ตรงไหนไม่รู้ที่เขาเรียกว่าตรงนี้เดี๋ยวเราไปปั่นในนี้ดีกว่า วิห้องวีอยู่ตรงนี้ oh my gosh พาไม้ตรงนี้ไปก่อนปั่นค้าปั่นค้าหวังว่าเพื่อนจะโดนไล่และลากมาใกล้ๆนะคะเราจะได้ช่วยชนทันทีทันใด แต่ตอนนี้ปั่นไปก่อนเออดู skin ไม่ปลุกนะคะก็จะเป็นแบบชุดสูทนักเรียนเออสูทใช่ป่ะใช่แล้วก็เกงลายสกอตแบบนี้เออ แล้วก็จะเป็นแบบเสื้อข้างในก็จะเป็นเสื้อสีเหลืองเนาะแล้วก็ยิ้มแฉ่งตลอดเวลาเหมือนคนเป็นบ้าแล้วค่ะ <laughs> แล้วหัวเหมือนคอนเน่เลยอ่ะทุกคนคือผมนางเหมือนคอนเน่มากแต่ เหมือนขนมเลยอ่ะ เออตลกเกินอันเนี้ยก็คือฉันกับเพื่อนก็คือบูบูลลี่นางมามามานานแล้วนะคะตอนที่ตอนที่นางแบบมาใหม่ๆก็เอ้ยผมเหมือนคอนเน่เลยตลกอ่ะ ทุกอุ้ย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 เกรดหรออุ้ยเป็นไรน้ำหอมซิลสามแผลเพื่อนซิลเลยเดี๋ยวฉันจะปั่นเนี่ยเครื่องฉันเสร็จฉันก็จะไปส่น เธอก็จะแบบเลิศเลยอ่ะ เราต้องอุ้ยอุ้ยบิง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 โอ้ my gosh เพื่อนจ๋าไม่นะเพื่อนจะตุยแล้วเราต้องไปแล้ว เออเราคือฉันต้องวิ่งแล้วฉันต้องวิ่งแล้ว ฉันต้องวิ่งแล้วเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ข้างในแน่เลย เพื่อนจ๋า โอ้โอ้ยนางอยู่นู่นนางอยู่นู่นโอเคโอเคโอเค อย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณ ว้ายหนีหนีหนี ไปค่ะไป go go let's go ว้าย เราต้องยืนนะคะเพื่อนคือจุดเครื่องให้เราแล้ว ยังไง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  ยังไงคะ หล่อนจะเอายังไง ว้าย ไม่ตันไม่ตัน โอ๊ยฉันขอโทษ จิตะขอบคุณโอ้ยปวดหัวกินยาพาราจาก โอ้ย ขอร้องแหละ ปิ้ง อย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณเอง เดี๋ยวฉันช่วยเองนะคะไม่ต้องห่วงแล้วก็ฉันจะสับต่อกับลูกบอลอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นางดึงหอกแล้วนะคะ ว้าย ว้ายเพื่อนตุยเพื่อนตุย อ๋ออ๋อ อ้ายอ้ายอย่าทำร้ายกันเลย เออเออเออดาวไม่กล้าอุ้มอ่ะนางสบิงปะ ยังไง ว้าย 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 เอออย่าทำร้ายกันเลย อย่าทำร้ายกันเลย เหลือทำไมเหลือสองเครื่อง เออ รีบไปซะเดี๋ยวฉันไปหาปั่นอีกเครื่องหนึ่ง ไอ้ ไอ้ ฉันขอโทษนะเพื่อนมันชนไม่ได้นะมันห้าสิบอะ บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์อิสระอึกอึกอึกฉันขออิสระอึกอึกอึกได้ไหม อ้าวทำไมไปอะไม่ให้อิสระอึกอึกฉันก่อน ทำไมเขาเราจะไปปั่นไหนอะ <laughs> เพื่อนไม่สนใจเราเลยอะ เราไปหาปั่นดีกว่านะคะ น้อยอ่ะทำไมเธอไม่ให้เหล้าเราเราไม่กินเราไม่ควรสมควรกินหรอ ฉันเพิ่งเปิดเครื่องเครื่องคือห่างกันเป็นล้านเมตรคือฝั่งนี้มันไม่มีคนปั่นเลยเนี่ยตรงเนี้ยสองเครื่องติดกันนะ อุ้ยเอ้าเครื่องเตรียมแล้วเหรอโอ้โอ้แม่เจ้า ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันขอโทษฉันไม่รู้ แล้วเครื่องเตรียมตอนไหนอะฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ไม่นะน้ำหอมคิดแล้ว โอ้ my god น้ำหอมคิดแล้ว เกรดจะมาตรงนี้ไหม อุ้ยนางเทเลไปทางนู้น บอกนะว่าจะตายห่าหนึ่งคนนะ หวังว่าน่าน่าจะไม่นะ ยื้อยื้อหน่อยยื้อให้ตาแดงหมดทันอะแบบนั่งเก้าอี้แล้วตาแดงหมดทันอะ ว้ายสปินสปิน ไม่นะ ทำไม ทำไมเพื่อนทำแบบนั้นทำไมเพื่อนรีบออกกับบาเทนหนูรีบไปกดตาใหม่เหรอลูก โอ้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 สามหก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  โอ้โอ้โอ้ฉันเชื่อว่าทำได้ อย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณ <laughs> รีบไปซะ มาแล้วปะไปกันเถอะโอ้ย ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ออกทันนี่คือความกล้าหาญของข้า ฉันออกก่อนนะฉันช่วยได้แค่นี้ ไปดูเพื่อนไปดูเพื่อนยังไง ยังไง อุ้ยสปินหน้าต่างสปินไม้ออกไปเลยโอ้โห ฉันทำดีที่สุดแล้ว ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้นะจ๊ะ โอ้ my god ทุกคน <laughs> ก็คือแบบอุ้ยเมื่อตาเมื่อกี้คือเสียดายมากคือเสียดายเกินอ่ะคุณนาคือแบบอุตส่าห์ช่วยได้แล้วแต่คือนางโดนล้อมหน้าล้อมหลังตายตุยตุยตุยโดนรถรถสิบล้อ รถรถสิบล้อเหยียบนะคะหลังแอนสรุปก็เสมอเหมือนเดิมนะคะสิ่งที่ฉันทำลงไปก็คือ หลุนเยี่ยวเหนียวเฉยๆไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะทุกคนรอติดตามดูเลยนะคะว่า skin ต่อไปที่จะเป็น skin นักเรียนจะเป็น skin ของตัวอะไรนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะไปและบ๊ายบาย